สวัสดีครับ มาอยู่กับช่องหมอวัววันธรรมดาชาวนาวันหยุดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พามาดูการให้อาหารให้ฟาง งัวในคอกของผมนะครับ กะมื้อนี้ก็ค่ำนะครับ เนื่องจากว่า ทำการเกี่ยวข้าวนะครับ อยู่ที่นานะครับ ก็เลยได้เอา เศษฟางนะครับ ฟางข้าวเจ้านะครับ ที่ทำการเกี่ยวนะครับ เอามาให้งัวนะครับ หลังจากการให้ อาหาร เสร็จนะครับ ผมก็เลยเอา ฟางที่เพิ่งเกี่ยว ตอนหัวแลงนะครับ เอามาให้งัวนะครับ รู้สึกว่าเพิ่นมักกินขนาดครับ ก็คล้ายๆกับเป็นหญ้านั่นแหละครับ ฟางเพิ่งเกี่ยวนะครับ เอามาให้นะครับ กินดีขนาดครับ ตัวแรกครับ ตัวนี้ครับ ตัวที่สองครับ เป็นฟางเก่งครับ ผมเอาน้ำตาลโรยนะครับ เอาน้ำตาลโรยในฟางครับ เพิ่นสิมักกินน้ำตาลครับงัว ตัวนี้ครับ นี่ตัวที่สองครับ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยละครับ ตัวที่หนึ่งตัวนั้น ชื่อเจ้านำโชคครับตัวนั้นครับ ตัวนี้ชื่อไลออน อีกตัวหนึ่งครับ กำลังกิน ฟางครับ ฟางผมเพิ่งเอามานะครับ เป็นฟาง ข้าวเจ้านะครับ เกี่ยวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นพันธุ์ชาโลเล่ครับ สามตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็น แบงกัสครับ แบงกัส ผมเพิ่งซื้อเข้ามาใหม่ครับ ตัวนี้ครับ กินอาหารเก่งมากครับตัวนี้ครับ โอ้ จะมืดๆหน่อยนะครับคอกนี้ นี่ เป็นแบงกัสครับ กินอาหารเก่งมากครับตัวนี้ครับ ชื่ออุงอิงครับตัวนี้ น้องอุงอิง ครับ กำลังกินฟางครับ กินเก่งมากครับวัวตัวนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็ได้ เกลือช่วงค่ำๆนะครับ เนื่องจาก ติดภารกิจครับมื้อนี้ครับ อาจจะกินบ่เป็นเวลานะครับ สำหรับงัวในคอกผมนะครับ หลังจากการให้ อาหารนะครับ แล้วก็ น้ำตาลนะครับก็มาให้ฟางครับ นี่ครับมาดู วัตถุดิบของผมครับอาหารนะครับ อาหารสากลครับ กับลำครับ ผมจะใช้เป็นลำครับ ผสมกับอาหารครับ โดยผมไม่ได้ใส่พวกกากมันนะครับใส่ลำนะครับ ก็มีต้นทุนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับแต่ก็บ่เป็นหยังครับ ถือว่าได้ เก็บเงินไว้น้ำงัวนี่แหละครับกับเหมือนกับธนาคารของผมนะครับ ก่อนที่ขึ้นบ้านนะครับผมก็ มาอยู่กับงัวเนี่ยครับหลังจากการ เลิกทำงานนะครับ ดูวัวกินฟางกินอาหาร ก็มีความสุขนะครับ ถ้าวันใด งัวบ่กินนะครับบ่กินอาหารหรือว่า เป็นไข้แบบนี้ก็โอ้แบบ รู้สึกบ่ดีครับ บ่อยากไปทำงานหมดแล้วครับ คอกของผมก็เฮ็ดแบบธรรมดานะครับแบบบ้านๆนะครับคอกวัวของผมนะครับแต่ผมจะเทพื้นซีเมนต์นะครับ แต่ก็บ่ได้เอาขี้ออกทุกวันนะครับผมก็ บ่มีเวลาครับก็นานๆที่เอาออกครับ แต่ก็เทพื้นก็ดีอย่างหนึงครับเฮ็ดให้มันบ่ล่มนะครับ สำหรับคอกงัวผมนะครับ เรื่องงัวกับประมาณนี้ครับแต่ละมือ เกือบ2 ทุ่มครับ เนื่องด้วยเวลาผมก็หลังจากเลิกงานก็เกือบ5 โมง 6 โมงแล้วนะครับ เพื่อมาถึงบ้านนะครับ แล้วก็ นี่ครับเบิ่งเพิ่นกินฟางครับ เป็นมื้อแรกนะครับที่เพิ่นได้กินฟางใหม่ครับ เพราะว่าเพิ่งเกี่ยวข้าวอยู่ ในนานะครับ เป็นฟางข้าวเจ้านะครับ แต่ก็ให้กินหลายบ่ได้นะครับ มันยังบ่แห้งนะครับ ยันเพิ่นเกิดอาการ ท้องอืดนะครับสำหรับฟางใหม่นะครับก็เตือนเกษตรกรนะครับ ฟางใหม่ที่ทำการเกี่ยวเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ให้มัน แห้งก่อนนะครับเด้อจังเอามาให้งัวครับ เพื่อป้องกัน อาการท้องอืดนะครับถ้าเพิ่นกินไปในปริมาณที่หลายนะครับ แต่อันนี้ผมก็ให้กิน พอสมควรนะครับ เหมือนกับกินหญ้าแล้วนะครับ น้ำผมกับประมาณนี้ครับการให้อาหารงัวมื้อนี้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหมอวัววันธรรมดาชาวนาวันหยุดด้วยนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจเดี๋ยวผมจะหาคลิป ใหม่ๆนะครับมีสาระ บ้างนะครับแล้วก็ เป็นความรู้ที่ จากประสบการณ์จริงนะครับของผมนะครับ เดี๋ยว คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ